สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชอบการเลี้ยงปูทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอต่อจากตอนที่แล้วเรื่องการเลี้ยงปูขนหรือปูภูเขา ตอนที่สองซึ่งเป็นตอนการทำคลอดปูนะครับหรือการสลัดลูกปูนั่นเองนะครับ เมื่อปูที่เลี้ยงอยู่ท้องแก่นะครับคือมีลูก เต็มหน้าท้องแล้วนะครับ เจ้าของปูก็จะทำการ เลือกปูตัวที่ท้องแก่ เพื่อมาทำการสลัดลูกปูหรือเรียกว่า ทำคลอดปูนั่นเองนะครับ เมื่อเลือกปูท้องแก่ได้แล้ว ก็จะต้องเตรียมกระมังใส่น้ำ พอประมาณนะครับแล้วก็นำปูท้องแก่ ไปสลัดในน้ำสะอาดที่เตรียมไว้นะครับ การสลัดนั้นก็จะกระทำอย่าง เบาๆนะครับ ค่อยๆสลัดเพื่อที่ จะให้ลูกปูนั้น หลุดออกมาจากท้องของแม่ปูครับ ดูตัวอย่างครับ ปูตัวนี้เป็นปูขนหรือปูภูเขา นะครับซึ่งท้องแก่ เจ้าของฟาร์มก็ทำการสลัดลูกปู โดยการเขย่า ลงไปในน้ำสะอาดที่เตรียมในกระมังนะครับ ลูกปูก็จะ ค่อยๆหลุดออกจากท้องของแม่มันนะครับ เมื่อลูกปูหลุดออกจากท้องแม่จนหมดแล้วก็จะนำแม่พันธุ์ที่สลัดลูกแล้วมาปล่อยไว้ในบ่อเลี้ยงตามเดิมนะครับ ส่วนลูกปูที่ได้ก็จะนำไป อนุบาลยังบ่ออนุบาล อีกทีหนึ่งครับ ซึ่งขั้นตอนการสลัดลูกปูก็ทำได้โดย ง่ายๆ จะเห็นได้ว่าลูกปูที่ได้ ถ้าท้องแก่และลูกปูพร้อมคลอดจริงๆก็จะ มีความแข็งแรง หลังจากได้ทั้งหมดก็จะนำไปลงบ่ออนุบาล ซึ่งเตรียมกระเบื้องและ ผักตบ ไว้ รองรับ อีกด้วยครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมโปรดติดตามในตอนต่อไปครับ